สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายมาวันนี้นึ่งข้าวเหนียวนะคะ ได้แล้วเดี๋ยวเรา กลับข้าวก่อนนะคะ กลับด้านหนึ่งกันนะคะ ทุกคนจ้า ใส่เข่าเด้อมาเด้อ นึ่งข้าวเหนียวจ้า ข้าวเดียวจบ ลูกอยากกินข้าวเหนียวทุกคนจ้าหุงให้ลูกเนี่ยจังเลย ลูกชอบกินข้าวเหนียว ซื้อมา1 กิโล นึ่งไป ครึ่งถุง ปิดไว้เลยจ้า เดี๋ยวเราก็เสร็จแล้ว ไอ้นี่กลับด้านแล้วก็รออีกสัก10 นาทีแล้วค่อยเอาใส่ กล่องข้าวก่อนค่ะ รอแป๊บนะจ๊ะ แล้วค่อยดูอีกทีหนึ่ง เรานึ่งข้าวเหนียวแล้วเสร็จแล้วจ้ะ เดี๋ยวเราจะไปเอาข้าวเหนียวมาลง ตัวนี้ไว้นะคะ อันนี้เอาใส่น้ำบิดเรียบร้อย เดี๋ยวเข้ามา เดี๋ยวเข้ามาเสร็จแล้วจ้า ลงเลยจ้า ลงเลย นี่ พอดีเป๊ะ ข้าวเหนียว เดี๋ยวรอลูกชายมาก็รับประทานได้จ้า เพราะเราใส่ ข้าวในอะ ไอ้นี่ละ เดี๋ยวนึ่งนานเกินไปมันจะ เละ ข้าวเหนียวปั้นไม่เป็นก้อน โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ ก็เดี๋ยวเราจะมาล้าง เราจะมาล้าง ตัวนี้ค่ะ แล้วค่อยว่ากันอีกคลิปหน้านะคะ ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ที่เข้ามารับชม โอ้ยเดี๋ยว เอานี่ ปิดไว้ เรียบร้อย หนึ่งกระติบบ๊ายบายสำหรับคลิปนี้ไปแล้วจ้า